ยามโคตรวนครับโอ้ปลา,านี่มีหลายเส้นนะอาจารย์เราเคลียดอะไรเรื่อดทำได้เนีเ่ยมื่นี้อใหนี่อตัวนี่โตัเนาะบ้าเป็นไรคีณใ <c oughs> ห,ห้มั่งมอ <c oughs> ได้อาจจะ,ะดีละมั้งเนยได้ระดับก็ดีเลยเละโจได้

เราเกี่ยกวกับปาลไลเซ้นนี่ก็อันตรายครับปลาป่ันักโูดแจ้งแล้วยังเงียบกริบไปว่าว่า่าอยบมอมกีรเรนต็่ Yeah. Ừ. Ờ, hôm ờ. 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 nay chẳng ngon chua ba đi đấy Đây này yên đến phút ký bấm tung nút lại đẹp có bạn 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 in nước bông ký luôn bạn ơi bà vô chạy à, đom đom vô tới chọc rồi chọc đom đom vô lấy

อย่าให้ชังเขาตัดทำได้แล้วเอียงอเลยบ่กตัดตัดในบ้านเยียงอยูงครึ่งครึ่งหลังหุ่นั่นเหรอตัด่นโรนี่ก ครับก็ <multinational or female>